สวัสดีวัยรุ่น Zontes นะครับ ไล่ข้างหน่อยวันนี้ เดี๋ยวจะมาบอกแนวทางครับ แนวทางไล่ข้างแบบ ไม่ฟรีมากขับสบายๆดีกว่าเดิมครับนี่ครับ อันดับแรกครับชาม อันนี้ชามเบิกใหม่ครับเดี๋ยวให้ดูอะไรครับนี่ครับจะมีกิฟต์นะครับ มันจะทำองศามากไม่ได้นะครับนี่ครับ สไตล์ผมครับนี่เลยชามที่ทำแล้วเทสแล้ว วิ่งดีครับขับสนุกเนี่ยครับใส่เอาออก2 เมตรครับ เอาออกแค่2 เมตรพอ นะครับ ออก2 เมตรแล้วก็นะครับเอาออกตรงข้าม แล้วนี่ครับ องศาเดิมครับวัดองศาเดิมแล้วก็ สไตล์ผมก็ ผมไม่เคยวัดองศาครับแต่ผมแบบวัด เขาเรียกว่าอะไรมุมจิกมีดอะลง-2 มิลครับลงไป2 มิล นะครับ ได้แค่2 มิลนะครับมันจะองศาคล้ายๆ PCX เลยครับ ได้แค่นี้ครับมันจะติดกิฟเนี่ย มีเนียมันจะติดกิฟ พอดีเลย กิฟ มันจะติดกิฟมันจะทำมากไม่ได้ครับเนี่ยครับ ชามก็จะลงประมาณนี้ไอ้สายพานจะลงประมาณนี้ ลงไม่เยอะมากสายพานไม่สั่นแล้วก็ชามใบพัด นะครับเดิมครับไม่ทำอะไรเดิมๆเลยนะครับทำแค่นี้ ขี่ดีจัดเลย ขึ้นไว ออกตัวไม่สะท้านไม่สั่นครับเดิมๆมันจะติดออกสั่นหน่อย สั่นๆสะท้านหน่อยขีดเหมือน feel แบบ เม็ดละลายอ่ะก็ทำปุ๊บมาดีเลยขับดี แต่วันนี้คันนี้จะมาแก้นิดหน่อย เติมอีกหน่อยให้มันรุนแรงกว่านี้ โอเคครับผม